เพื่อนๆนี่โอ้โหได้ นี่ Ferrari SF90 นะครับที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นกุญแจรถนะครับไม่ใช่ไฟแช็กนะครับแต่ไม่ใช่รถผมนะครับอันนี้เป็นรถของรุ่นพี่ผมนะครับเป็นรถของพี่ชายผมเอามาทำเก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นเรื่องของกันลงกันรอยต่างๆมาดูแลฮะจะให้ผมมาดูแล นะครับผมก็เลยขออนุญาตรีวิวซะเลยนะครับเพื่อนๆผมก็ไม่เคยสัมผัสเหมือนกันเดี๋ยววันนี้เราจะลองสัมผัสนะครับแล้วออกมาให้เพื่อนๆดูว่า SF90 เนี่ยที่เขาบอกเป็น Ferrari ที่สุดของ Ferrari ในบ้านเราเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนแล้วผมก็ไม่เคยรู้ด้วยว่ามีเทคโนโลยีอะไรบ้างและผมบอกเลยว่าผมมี 488 อยู่เดี๋ยวเราจะมาเทียบดูว่า 488 ที่ผมมีเนี่ย feeling มันผมเคยขับผมรู้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยระบบเสียงระบบความมีไฟฟ้าเข้าไปช่วยต่างๆและเป็นความที่ใหม่กว่าอันนั้นเก่าแล้วนะครับนั่นแก่แล้วอันนี้เอี่ยมเลยนะครับมาดูดิว่า Ferrari SF90 อันเนี้ยมันจะว้าวขนาดไหนผมก็ไม่เคยดูเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเพื่อนๆไป นี่ อุ้ยที่เปิดนี่ที่เปิดว้าวมากเลยเราเอารีโมทมาใกล้ๆใช่ไหมแล้วเราก็กดตรงนี้ลงไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเปิดเลย กดลงไปนี่ของเราต้องอย่างนี้เหมือนเดิมยังโบราณอยู่จะเป็นตัวเกี่ยวอยู่อ่ะขึ้นขออนุญาตขึ้นนะครับ ขออนุญาตแอบขึ้นนะท่านพี่ครับแหมไม่ได้บอกเจ้าของแล้วเนี่ยแต่บอกไว้แล้วเดี๋ยวพี่มาจอดผมขออนุญาตรีวิวนะ ขอสัมผัสสักครั้งหนึ่งเวลาเข้าซุปเปอร์คาร์ครับต้องหย่อนตูดไปก่อน ฟึบ ฟึบเสร็จแล้วก็ยกขาเข้าไปอ๋อ โอ้โห เฮ้ย ว้าวอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแล้วสตาร์ทยังไงเดี๋ยวทีนี้ เอาสตาร์ทแล้วเหรอ ทำไมไม่มีเสียงเลยอ่ะเราปิดไฮบริด e-drive ไฮบริด หุ่นเป็นสัมผัสหมดเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วเงียบกริบเลยอ่ะ ชิบหายแล้วสิ แล้วเขาจะเปิดเสียงยังไงอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อโอเค มาแล้ว เฮ้ยเจ๋งว่ะ โอ้ เดี๋ยวเราขยับก่อนนะขยับก่อนนะ โอ้โหนี่ระบบทุกอย่างสัมผัสหมดเลยนะโอ้โหคาร์บอน Kevlar หนัง Alcantara ที่สำคัญผมชอบมาก คือเสียงนี่ไม่มีแล้วนะคืออยู่ในหมู่บ้านอะไรใหญ่ๆเนี่ย แบบมีชุมชนหรือว่าอะไรเนี่ย เสียงไม่ต้องกลัวไปรำคาญเขานะเพราะว่าเราจะเปิดแบบไฮบริดแบบใช้ไฟฟ้าสตาร์ทขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าโอ้โหแล้วดูดิ เบาะแบบ bucket seat แบบ คาร์บอนอ่ะหล่อมากเลยดูดิ เพื่อนๆดูนะครับที่เราเห็นเนี่ยทุกอย่างก็จะมีความเป็นเฟอร์รารี่นะครับแต่ที่สำคัญคือที่ใหม่ก็คือ Kevlar แล้วก็ระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยเนี่ยสัมผัสหมดเลยนะ พวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction control หมดเลยใช้การสัมผัสหมดเลยไม่เป็นปุ่มกดละแกจะมีนิดหน่อยตัวที่เป็นปุ่มกดก็มีอยู่1จุด2จุดนะครับแล้วก็นี่ paddle shift 3จุดแค่นี้นอกนั้นเนี่ยเป็นสัมผัสหมดเลยนะ รถแบบนี้เป็นแบบประมาณแบบรถ track อะเนาะแบบสามารถวิ่งใน track ได้ด้วยใช้งานจริงได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย ระบบเบาะเนี่ยเขาจะไม่มีไฟฟ้าเขาจะไม่ให้ไฟฟ้ามาเวลาที่เราไปจองเนี่ยนะครับเป็นตัวเลขหมดนะเวลาคุณ config เนี่ยตรงไหนเจ้าคาร์บอนตรงไหนเจ้า Alcantara เจ้าไหนเจ้าพิเศษเอาป้ายแม้แต่สีพวกนี้ ไอ้พวกนี้จะต้องเป็นตัวพิเศษนะไม่งั้นเขาจะไม่มีให้นะแล้วก็จ่ายเงินเพิ่มนะ เพื่อนๆ วิเจ๋งว่ะ โหนี่ ตัว control นี่แบบ นะเกียร์แบบเฮ้ยโหแบบ เจ๋งมากเลยเนี่ย คือเหมือนแบบเก่าผสมใหม่อ่ะว้าวว้าวว้าวคันนี้ว้าว โหไม่ว้าวได้ไงนะคันเกือบ60นะ เกือบ60ล้านบาทนะเนี่ย50กว่าล้านนะเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหถือว่าสุดยอดมากนะขอบคุณพี่ชายนะพี่ให้เราได้สัมผัสได้รีวิว นะครับ เดี๋ยวก็รอไปออกไปดูภายนอก สุดยอดเลยอ่ะ โหนี่ก็ช่องลมนะครับนี่ช่องลมรุ่นนี้ส่วนมากจะติดป้ายทะเบียนไม่ได้เพราะว่าป้ายทะเบียนเนี่ยเวลาติดแล้วถ้าเกิดว่ามันดูดเข้าเท่านี้มันไปติดมันหลุดหรือว่ามันอะไรขึ้นมาเนี่ยเกิดความเสียหายนะครับรุ่นนี้เขาเลยจะติดแค่ทะเบียนหลังทะเบียนก็จะต้องไว้ในรถให้มองเห็นนะเขาจะเสียบข้างหน้านะครับ แล้วก็สวยงามมากอันเนี้ยนะครับช่องพวกนี้เป็นช่องอากาศหมดนะครับที่ท่านเห็นเนี่ย เป็นช่องอากาศหมดนะครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยนี่เป็นคาร์บอน นะครับ นี่และที่สำคัญครับที่คุณเห็นจานเบรกลายๆอย่างเงี้ยไม่ใช่เบรกร้าวนะครับมันเป็นคาร์บอนเซรามิกนะครับ ดูจานเบลอเลย ล้อชุดนี้กับจานเบรกเนี่ยก็ซื้อรถผมได้ประมาณ3คันนะครับเขาบอกว่าเบาะคู่หนึ่งเนี่ยหลายล้านมากนะครับเบาะชุดนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดแบบ กึบโหนี่ดู aerodynamic ช่องลมเข้าไปโอ้โหท้าย สุดยอดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่สุดจริงๆ นี่เห็นไหมทะเบียนเขาจะมาติดข้างหลังแล้วข้างหน้าจะเสียบไว้เพราะว่ามันติดข้างหน้าไม่ได้นะครับ หูดู ม้าแหม เจ้าม้าลำพองโอ้โห นี่คาร์บอนหมดนะครับนี่คาร์บอนหมดและตัวนี้ฝาท้ายเนี่ยเพื่อนๆเวลา config นะที่เราเห็นเครื่องเนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่มเป็นล้านนะ ไอ้ข้างหลังเนี่ยตัวเลขหมดนะถ้าปิดทึบไปก็ราคาหนึ่ง แต่ถ้าตัวคุณจะเปิดโชว์เครื่องแบบนี้ก็มีกระจกทุกอย่างเป็น option ที่เสียตังค์หมดนะครับโอ้โห อ้าวแล้วไม่มีช่องเติมน้ำมันเขาเติมมันกันตรงไหนวะเนี่ยอย่าบอกนะเติมมันสองฝั่ง อันนี้ป่ะวะ นี่แหละใช่ละ อันนี้แหละ เอาแล้วทำไมต้องมี2รูหรือว่าเติมน้ำมัน2ข้าง ฝั่งนี้ถังหนึ่งฝั่งนี้อีกถังหนึ่งหรือยังไงกูไม่รู้ อ่ะนี่ก็คือ SF90 นะครับเป็นรถที่ ต้องบอกว่าใฝ่ฝันของใครหลายคนรวมเฉพาะผมด้วยนะครับแต่ก็ คงยังไม่มีโอกาสนะก็ได้แค่สัมผัส ได้แค่สัมผัสมารีวิวแบบรถเขาเราเท่นะครับไม่มีปัญญาที่ ไม่แน่เดี๋ยววันหนึ่งเราเกิดรวยขึ้นมาก็จะได้มี ขอภาพหน่อย โอเคครับก็ให้ดูอีกหนึ่งคันครับ นี่คือ Ferrari 488 ที่ผมมีอยู่นะครับอันนี้ของผมนะครับรู้สึกว่าคันนี้ผมยังไม่เคยรีวิวเลยเอาวันนี้รีวิวให้ดูแล้วกันว่า 488 เป็นยังไงเอาว่าเป็น feel ของ 488 แล้วกันนะอ่ะเพื่อนๆ 488 ก็จะเป็นรถประมาณปี 18 19 ประมาณนี้ 17 18 19 โดยประมาณแต่คันของผมเนี่ยน่าจะประมาณปี 19 นะครับก็ถือว่า สวยงาม ไปนี่ 488 นี่ผมใช้ประจำนะ ใช้อยู่ประจำนะครับ คันนี้ขับง่ายนะครับสตาร์ทง่าย นะเสียงจะลั่นสู้คันเมื่อกี้ไม่ได้เห็นป่ะแล้วข้างในเนี่ยส่วนมากพวกนี้ก็เป็น คาร์บอนนะ พวงมาลัย control เนี่ย ไม่มีที่มันเป็นระบบสัมผัสเพราะว่ามันต้องใช้คำว่าไม่ได้เป็นเทคโนโลยีล่าสุดทุกอย่างก็เป็นปุ่มกดหมดนะครับแต่ก็ยังเป็นปุ่มกดก็ถือว่าก็ดีในคันหนึ่งนะครับแล้วก็ คันนี้ใช้น้อยมากนะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่ นะครับก็คาดว่าจะขายเร็วๆนี้ใครอยากได้มาคุยกันได้นะอันนี้ fix มาหมดนะครับพวกนี้เจ้าของเดิมเนี่ย fix มาหมดเป็นหนังนะครับเป็นหุ้มด้วยหนังนะครับ สลับสีนะครับแล้วก็เบาะเป็นสีแดงนะครับ ปุ่มพวกนี้ได้หมดนะครับปรับโช้ควิ่งใน track วิ่งสปอร์ตวิ่งถนนลื่นอะไรพวกนี้ก็มีตัวช่วยหมดนะครับแล้วองค์นี้แถมนี้ให้ด้วย ลายเซ็นครูบาอริยชาติอริยจิตโตนะครับแถมให้ด้วยถ้าใครอยากได้ก็ถือว่าเป็นรถที่ ขับดีใช้งานได้จริงใช้ได้ทุกวันนะครับแล้วก็คันนี้ถือว่า fix เต็มนะครับเดี๋ยวไปดูโดยรอบนะครับ แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคืออันนี้ยังเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ อะไรพวกนี้ไฟฟ้าหมดนะครับเห็นนะเป็นไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับแล้วก็คันนี้ก็แต่งมาพอสมควรนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าข้างในมีอะไรบ้างตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ 488 GTB พวกนี้หนังหมดเลยนะครับพวกนี้ก็จะเรียบง่ายไม่มีอะไรมากมายนี่เกียร์ถอย จะขับออโต้จะอะไรก็มีระบบปุ่มกระจกไฟฟ้านะครับมีที่วางแก้วนะครับทุกอย่างมีหมดที่เก็บมีเบาะข้างหลังให้นิดนึงคันนี้ใช้งานได้จริงๆผมใช้อยู่นะครับใครอยากได้ก็ ทักมานะครับเดี๋ยวแบ่งปันไปเพราะว่า ไม่เอาละ คือจะไปซื้อรถไฟฟ้ารถจีนใช้แล้วเพราะว่าถูกดีนะครับตังหมดขายหมดแล้วอันนี้นะหิว แบ่งปันนะโอเครายละเอียดประมาณนี้เพื่อนๆตรงนี้นี่ตรงนี้เนี่ยเป็นป้ายทางขึ้นใหม่เอี่ยมทุกอย่างใหม่หมดครับเหมือนเดิมที่ผมบอกว่า ด้านหลังเนี่ยถ้าเปิดกระจกแบบนี้มันก็จะมีพวกราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ผมใส่ของกระเทียมเซอร์วิสมานะครับชุดแต่งนะครับก็เป็นของ Ferrari แบบทำ part มาเป็นคาร์บอนมาใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ใครได้ไม่รวมทะเบียนนะ ใครจะเอาไปก็ไม่รวมทะเบียนทะเบียนผมประมูลมานะครับสวยงามเบรกก็เป็นคาร์บอนเซรามิกคาลิเปอร์สีเหลืองล้อแต่งสเกิร์ตหน้าแต่งนะครับนี่ แต่งทั้งหมดเลยนะครับ องค์นี้เป็นองค์นี้ปะโถคันนี้เป็นสันดาป 100% นะครับไม่มีระบบไฟฟ้าเลยนะครับแล้วก็อันนี้ต้องบอกว่าระบบของซูเปอร์คาร์เนี่ยนะครับก็จะมีช่องทำให้อากาศไหลผ่านได้เร็วนะครับไประบายความร้อนที่เบรกหน้าเบรกหลังระบายความร้อนเครื่องด้วยนะครับใครอยากได้นะครับสอบถามมาได้ แบ่งได้ มีพระมาแลกได้ด้วยนี่ มีพระที่มูลค่าเท่ากันแลกได้ด้วย อ่ะโอเคประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าจะให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะแล้วก็ท่านใดอยากจะติดฟิล์มนะครับไม่ว่า wrap สติ๊กเกอร์ฟิล์มกรองแสงต่างๆอันนี้ผมบอกได้เลยว่า เราดูแลให้ฟิล์มกันร้อนฟิล์มกระจกนะครับ wrap สติ๊กเกอร์ล้างรถร้านกาแฟนะครับหรือว่าใครอยากได้รถซิ่งรถมือ2รถซูเปอร์คาร์เรียนเชิญที่ร้านเราครับเปิดบริการทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์เลยเปิดประมาณ8โมงนะครับนู่นเลยถึง6โมงเย็นเลยนะครับก็แวะเวียนเข้ามาดูได้มี JDM มีหลายอย่างนะครับสามารถมาดูได้ตรงนี้นะครับต้องบอกผมไม่ได้เปิดบริการการขายนะผมไม่ได้เป็นเต็นท์รถหรือว่าอะไร เป็นรถที่ผมมีอยู่แล้วผมอยากจะขายแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรผมก็ซื้อมาเหมือนกันซื้อมาพอเบื่อผมก็ขายนะแต่ถ้าจะ wrap สติกเกอร์นะครับติดฟิล์มกันรอยติดฟิล์มกรองแสงล้างรถอันนี้บริการร้านกาแฟบริการนะครับอันนี้มีนะครับบริการทุกวันอยู่แล้วเดี๋ยวอีกหน่อยจะทำร้านอาหารด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับอยากให้รีวิวรถอะไรรุ่นไหนอะไรที่ผมมีก็เดี๋ยวบอกมาคอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูโอเคครับไป
จะซื้อจะขายพระ อย่าใช้แค่ความรู้สึก ให้บัตรแท็กซ์ยืนยันให้สิครับ ตรวจด้วยทีมผู้เชี่ยวชาญ มีระบบรับรองเก็บข้อมูลครบ เลือกได้ทั้งแบบปกติ Express และด่วนพิเศษ Fast Tax ของแท้ต้องกล้าโชว์บัตร Tax บัตรรับรองพระแท้ที่คนในวงการไว้ใจ สนใจทำบัตรมาที่บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด